วันนี้ก็จะต้องเอาออกไปลอง test จริงจังใหม่ล่าสุดจริงๆ กล้องที่ขึ้นชื่อว่าคนแบบรอคอยกันมากที่สุดตัวหนึ่งกดดันมากเหมือนกันนะ ว่าจะ รีดประสิทธิภาพออกมาได้ได้ดีแค่ไหน
วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่บุ๊ค
วันนี้เราจะไประยองครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ระยองค่ะ เปิดตัวนางแบบค่ะ
ว้าว
ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น
ฮิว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 อย่างแรกนะฮะระหว่างเดินทางเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของ brief นะครับผมเราจะต้อง brief กับน้องแบบก่อนเพราะว่าเราเพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันนะ ธีมเวลาเราไปเที่ยวที่ต่างๆก็จะเป็นเหมือนเดินดูสนุกสนานแล้วก็ถือกล้องถ่ายตัวเอง bye bye กับกล้องทำเหมือนเหมือนเราไปทำ vlog ในที่เที่ยวต่างๆย้อนกลับไหม
ตรงไปเลย
ถามเขาดีกว่าเว้ย
เออครับพี่จะไปเขาชะเมาอะครับ
เมื่อกี้ก็มีหลงกันกรุบกริบนิดหน่อย
ครับเป็น บรรยากาศที่ควรจะมีในการเดินทาง
เป็นธรรมชาติของการเดินทางของวงเล็บของทีมนี้ มาถึงแล้วค่ะ
location แรกที่เราจะมานะฮะคือน้ำตกเขาชะเมานะฮะจริงๆความตั้งใจก็คือการจะได้ซีนของนางแบบเนี่ยเดินผ่านบรรยากาศต้นไม้แล้วมีแสงลอดมา น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังจะเข้าไปใน อุทยานแห่งชาติชะเมานะคะ คือทุกคนมันสวยมากแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เข้ามาในนี้ก็คือไม่ร้อนเลย
โอ้โหแพงอ่ะ
แพงคือกล้องเหรอ
ใช่กล้องแพงมากเลย
กล้องแพง
ฟ้าใสมีกล้องอะไรคะอยู่ในมือ
อันนี้ Sony ค่ะ
แซด บี วัน ตัวนี้ แซด บี วัน
กล้องนี้มันเป็นกล้องที่ถ่ายอะไรก็สวยว่ะพี่ว่า
สวยจริงเหมือนเหมือนโฆษณาเลยอ่ะ
มึงเสียตังค์ซื้อกล้องมาแน่เลย
โอ้ย เสียบอกเลยนะครับ เสียอยู่แล้ว
สำหรับผมนะครับเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมค่อนข้างจะ happy กับซีนที่เรามาเก็บที่นี่เลยนะ
รากมะม่วงมาเต็มเลย
โอ้โห
กระเป๋าดีครับเก็บธรรมชาติมาไว้หมดเลย
เออยี่ห้ออะไรคะ นี่ In Case ค่ะ
โอเค
น้องฟ้าใสนะคะที่เป็นนางแบบธรรมชาติมากๆเป็นแบบว่าแนวติดๆหน่อย
เช็ดปุ๊บแป๊ะเลย
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย
เบื้องหลังความยากของงานรีวิวของผมนะคือผมจะต้องถ่ายแบบใช่ไหมจะต้องมีคนที่ถ่ายผมและจะต้องมีคนที่ถ่าย product อีกทีหนึ่งนะครับรวมถึงมีคนที่คอย organize คอยดูแลด้วยเนาะก็คือรูปแบบการทำงานของความเป็นทีมเวิร์คของเรานะ
น้องเพลงระวังหลังพี่บีมหน่อย
ก็ช่วงนี้นะฮะเราจะค่อยๆเดินนะครับผมเก็บบรรยากาศนะครับเล่นกับแสงเล่นกับพื้นที่นะครับผมโดยใช้เทคนิค handheld มีกว้างกลางแคบเจาะไปเรื่อยๆในเรื่องของ composition นะครับผมใครสนใจเรื่องนี้ก็ไปดูคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ได้เนาะมีพูดเกี่ยวกับเรื่องของ composition อยู่นะครับผมแล้วก็ค่อยๆอิ่มเอมกับบรรยากาศข้างหน้าไปเรื่อยๆเนาะชอบมาก เอ เจ็ด เอส Mark สาม ตัวนี้มัน มันเป็นกล้องใหม่ ล่าสุดที่โลกจะมีมาตอนนี้นะน้องฟ้าใสหิวยัง
หิวแล้ว เมื่อกี้ถามไม่หิวนะ
ถ่ายทุกอนูตักก็เจอ
นี่นะคะคือท่าแท้ของ Misterbeam ทุ่งโปรงทองนะคะ ก็เป็น location ที่สองที่เราจะมาถ่ายกันในวันนี้ เป็นอีกหนึ่งโลที่เรา scout มาใน Google มันเป็นอะไรที่สวยงามมาก เป็นทุ่งดอกไม้นะคะ
ช่วงเวลาของงานถ่าย landscape เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมาทุ่งโปรงทองกันแต่เชื่อไหมว่าเราไม่ได้ถ่ายครับ เราต้องกลับออกมาก่อนเพราะแสงที่ผมมองว่ามันแรงเกินไป
เปลี่ยนแผนกลับโรงแรมเพราะว่า
แสงไม่ได้จริงแต่วันนี้ตอนเย็นน่ะที่ทะเลน่าจะสวย
โอเค
พี่บีมเขาว่าไว้
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือหาดแม่ลำพึงนะคะทุกคน นี่นะคะน้องฟ้าใสของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ จะทำอะไรอ่ะพี่ตาล อย่า คนก็กำลังลงไปเก็บ footage ที่ทะเลนะคะ
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ แน่นอนว่าอย่างหนึ่งที่เรามาระยองเนี่ยคือการที่เป็นจังหวัดที่นอกจากมีป่าเขาแล้วยังมีทะเลด้วย ซึ่งทะเลเนี่ยเป็นหนึ่งใน location ที่เราก็อยากได้นะ มา test เรื่องของการที่ให้แบบเล่นกับน้ำเล่นกับช็อต slow ต่างๆ ซึ่งผมถือว่ามันเป็น feeling อีกอย่างหนึ่งที่ให้ความแตกต่าง มีทั้งทะเลและป่าไม้มันจะเป็นความสมบูรณ์ของงานชิ้นนี้อย่างมากนะครับในความรู้สึกผมนะ น้องมองมาในน้ำนะห้ามีไหม
แปดสิบห้าพี่ตาล
แปดสิบห้า
แรกเลยพี่
เดี๋ยวหาอะไรโยนลงน้ำหน่อยนะ
ขอไกลกว่านั้นอีก
แน่นอนว่าทุกทริปอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับผมอย่างรอบนี้การมาทะเลเราเสียกล้องไปตัวหนึ่งครับ ก็คือกล้อง action camera อย่างกล้อง Osmo นะที่ทีมงานลงไปถ่ายเบื้องหลังแล้วเกิดอุบัติเหตุตกลงทะเลไป ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำใจ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน้องเอง
เมื่อกี้ไปลงไปเล่นน้ำอะ
พากล้องไปเล่นน้ำพากล้องไป test กันน้ำ
น่าสงสาร เป็นไงล่ะ
กำลังกวักน้ำทะเล
จริงไม่ต้องซีเรียส
ให้นางแบบ
บอกน้องไม่ต้องซีเรียสแค่เดือนเดียวเอง อะไรครับเดือนสองเดือนเองไม่เท่าไหร่ต้องซีเรียสซีเรียสทำไม
วันที่สองสถานที่แรกของเราคือที่ไหนครับน้องเพลง
สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันไฮไลท์เลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่ location นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราทุกคนมุ่งหน้ามาสู่ระยอง
เออข้างหลังเป็นไงบ้างคะข้างหลังทุลักทุเลพี่พอจะบอกว่าพื้นที่ลึกลับให้หนูได้ไหม
ลึกลับเลยใช่ไหมครับ
ลึกลับแบบสวยแบบสุดอ่ะ แบบโอ้โห Amazing Thailand
เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันครับ
นี่
คุณผู้ชมคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับผมในบรรยากาศฝนตกนะครับผมต้องพายเรือเองต้องทั้งก้มทั้งมุดลอดทั้งลงน้ำ คือมันเรียกว่าทั้งยากและทั้งสนุกแล้วผมว่าอันเนี้ยเป็นความทรงจำที่ผมประทับใจที่สุดเลยในการมาทริปนี้เลยก็ว่าได้นะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสวนพฤกษศาสตร์แล้วนะคะแล้วก็เข้ามาในโลนี้ นี่นะคะที่มีต้นไม้ สวยมากๆคือของจริงคือสวย มากนะคะเดี๋ยวรอดูในวิดีโอแล้วกัน
กล้อง ซี วี วัน น่ะ
อยู่นี่ค่ะ เชียร์โคตรได้อ่ะพี่ตาพี่ตาพี่ตาต้อง ไล่แบบอุ้ยสวย โอ้ยมอง
หนึ่งน้องค่อยๆเดินมาเลยจ้า มานี้มานี้พี่อ่าเดินมานี้ สวยเอาควันมา
ตรงนี้ป่ะครับพี่
ไม่ครับก็เล็งไปทางนู้น ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเล็งทางไหน
ดูดูคุณบีม
จะบอกพี่บีมว่ากล้องเนี่ย
ไอ้ตาลไปดิ
จะเละแล้วครับ
ไม่ไหว
นี่นะคะอันนี้คือผู้หญิงพาย อันนั้นคือผู้ชายพายค่ะ
ไม่ได้ครับ ทรงแล้วไม่น่ารอดนี่ สองแสนอยู่ตรงนี้นะพี่นะ เดี๋ยวผมว่าเข้าข้างไหม
เออเข้าด้านข้าง
ข้างหลังมันจะเละครับ
ค่ะ มาค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
ถ่ายอยู่ไม่ช่วยกันเลย
ครับรับกล้องครับพี่
รับกล้องก่อนครับโหรีบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะแล้วก็กำลังจะออกไปที่ ทุ่งโปรงทองทุ่งโปรงทองมาแล้ว เออเมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้มาทุ่งโปรงทองแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าทางพี่บีมแล้วก็ทีมงานนะคะได้มาสเกลสำรวจพื้นที่ก่อนซึ่งมันถ่ายไม่ได้เพราะว่าแสงมันเยอะมากก็เลย มาวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ
น้องเอง
อะไร
ขี้หมา
<laughs> ก็ มาถึงทุ่งโปรงทองนะฮะเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าประทับใจนะครับสำหรับผมนะฮะเราก็จะใช้ซีนที่เนี่ยเป็นเหมือนช็อตเปิดนะครับหรือว่าช็อต acting ที่มีการพูดคุยเล่นละครกันนะคล้ายๆกันนิดนึงนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นก็ว่าได้นะของซีนทั้งหมดนะครับผม
ฮัลโหล
ไอ้ฟ้า มึงหายไปไหนมาตั้งหลายวันนะมึง
จริงๆแล้วในการทำงานรูปแบบนี้นะฮะมันก็มีทั้งความสุขความสนุกนะครับในอีกเวลาหนึ่งมันก็มีทั้งความเครียดความเหนื่อยล้าด้วยเนาะแต่ผมว่าโดยรวมมันมีความสุขมากกว่าครับ อย่างน้อยที่สุดเราก็ทำงานด้วยการที่มีรอยยิ้มเปื้อนอยู่บนหน้าตลอด
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานรักแสมนะคะ ก็เป็นโลที่สี่ที่เรามาในวันนี้
มาแบบงงๆ แต่ก็รวมๆบรรยากาศดีทันทันแสงเย็นนะ มันก็จะมีความนวลๆ
อืม ใช่ เราก็อยู่ที่เอ่อตลาดยมจินดานะคะทุกคน เป็นโลที่มาถ่ายเอ่อแสงกลางคืนนะคะ เราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพของกล้อง เอ เจ็ด เอส Mark ทรี นะคะว่าในที่แสงน้อยๆขนาดนี้นะคะ ในกล้องเนี่ยจะ ถ่ายได้ดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยค่ะ
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะเพราะว่าตลาดนี้จริงๆแล้วมันน่าจะคึกครื้นนะครับผมแต่ว่าพอเป็นช่วงโควิดเนี่ยมันทุกอย่างก็จะปิดเร็วหน่อยนะครับผมแต่ว่าในทางกลับกันเราก็จะได้ซีนที่มันมีความสวยแบบเงียบแบบสงบนะครับผมผมว่ามันก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงนะ ช่วงเวลาพักผ่อนเนี่ยยิ่งเวลาเราได้มากินของอร่อยๆเนาะหลังจากการที่เรามาทำงานในบรรยากาศที่แปลกใหม่นอกสถานที่เนี่ยผมว่ามันทำให้พวกเรามีความสุขกันมากกว่าเดิมเป็นสีสันของชีวิตอย่างหนึ่งเนาะถ้าเทียบกับการที่เราอยู่กับที่อยู่บ้านเจอแต่สิ่งแวดล้อมเดิมๆ
ตอนนี้นะคะเรากำลังไป วัดเขาโบสถ์นะคะ โลที่ ห้ามั้ง
วันสุดท้ายสำหรับผมถือว่าเป็นวันที่ต้องใช้สมาธิเยอะที่สุดนะเพราะเป็นวันที่ผมจะต้องพูดหน้ากล้องเล่าถึงความรู้สึก สามวันที่เราทดลองใช้อุปกรณ์หรือทดลองใช้สินค้ามานะครับผมว่าเรารู้สึกยังไงนะครับผม feeling เป็นยังไงสเปคมันเป็นยังไงนะดังนั้นจริงๆแล้วบางคนอาจจะคิดว่าการพูดหน้ากล้องมันอาจจะสบายเนาะแต่สำหรับผมผมอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเหนื่อยยากกว่าให้เราเดินออกไปถ่ายเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยซะอีก
สวนสัตว์เนาะชื่อร้าน เอ้ย ชื่อว่า Mountain and Zoo นะ เขาจะเป็นคาเฟ่แล้วก็มีสวนสัตว์เล็กๆอยู่ในร้านนะคะ คือน้องน่ารักมากแล้วก็ปล่อยน้องมาอย่างนี้เลย
ทุกคนจะไม่ได้เห็นซีนเหล่านี้ในวิดีโอ final นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตามแผนคือการมาเก็บบรรยากาศความสนุกสนานในสวนสัตว์นะแต่พอเราเอาไปรวมแล้วเรารู้สึกว่ามันหลุดมันหลุดจาก feeling ของวิดีโอนะเราก็จำเป็นที่จะต้องตัดทิ้งถึงแม้ว่าเราจะไปถ่ายกันมาแล้วเนาะ
สัมภาษณ์น้องนะคะว่ามาทำงานกับทีมเรารู้สึกไงบ้างพูดเลยค่ะเมามอยมา
อย่างแรกเลยค่ะ คือกินดีทุกมื้ออร่อยทุกมื้อ พักห้องข้างๆกันนอนกับพี่เพลงก็คือได้ยินเสียงพี่บีแบบปุ๊บพักปุ๊บพัก ขับเลยซอยทุกวันแล้วก็ต้องไปหาทางใหม่ แล้วพี่บีก็จะบอกพี่ตาลว่า
ทำไมไม่รู้
พี่ตาล reset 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 แล้วกล้องน่าจะสวยมากๆจากการที่แอบดูที่พี่บีมถ่ายมาแล้ว
นี
แล้วสถานที่สวยมาก
่
เอ เจ็ด เอส Mark สาม ครับ แน่นอนว่าทุกคนจะต้องมีเป็นกล้องที่ perfect ที่สุด จับเลย การันตีโดยน้องฟ้าใส
การันตีโดย
น้องฟ้าใสบอกกูเคยจับที่ไหนล่ะ ถ่ายจบแต่งานยังไม่จบนะครับผม เพราะว่ายังมีในส่วนของงานโพสอีก ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคุณจะได้เห็น feeling ของงานโพสที่เราไปเจอแขกคนหนึ่ง ค่ะขอบคุณมากๆเนาะ
บาบุยกลับดีๆ
แล้วเดี๋ยวไว้มีอะไรเราคุยกันเนาะ
เจอกันครับบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ
โหปิดเร็วจังอะ
จะปิดเร็วไปไหน
ปิดไปเถอะ ปิดไปได้แล้ว พี่จะกลับแล้วเนี่ย หิวข้าว ขอบคุณมากทุกคน
ไปแล้วครับ
เราเจอกัน
บ๊ายบาย เจอกัน vlog ข้างหน้า บ๊ายบาย
มิสเตอร์บี
แล้วก็มาอยู่ รัง ของพี่จินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างบนจะเป็นยังไง งานนี้ถือว่างานใหญ่ถึงแบบต้องรวมอินฟลูเอนเซอร์สองคนมาทำงานร่วมกัน
งานของค่ายที่รัก ทำด้วยใจ เงินบอกเขาแล้วไม่เอาเขายัดเยียด
แล้วเขาว่า
เขาเลยบอกเอองั้นสรุปไม่ให้นะ ผมเลยบอกเอาตามที่เขาว่าดีกว่าอยากให้อะ
ต้องถ่ายตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอครับ
เอ๊ะมาแล้ว
เอ๊ะ
คุณจินครับคุณจินครับคุณจิน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับบุ๊ค ตกลงวันนี้มาทำอะไรกันวะไม่เห็นบอกเลย อ่าขึ้นไปนั่งคุยกันก่อน
โอเคครับ
เมื่อกี้ไม่ใช่แฟนคุณหรอ
ไม่ใช่
เกือบซวยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆ ผมนึกว่าไม่ก็นึกว่าแบบพาแฟนลงมาเอ๊ะ
ตัดออกนะตัดออก
แน่ใจ
แน่ใจ
แต่ผมเห็นคุณเดินคุยกันมาจากในลิฟต์ออกมา
แน่ผมไม่ได้คุยกันอย่าปั่น อย่าปั่นชีวิตผมอยู่สงบแล้ว
จริงจริง คุยกันมานะ
อย่าชีวิตผม
พวกนี้คือใน final ที่ผมจะเอามาแปะ
อุ้ยถ่ายดีอยู่นะอุ้ยผมยอมได้กระจายเลยพี่อย่างเงี้ย
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือตัว final แล้วกันไอ้ที่ผ่านมาเดี๋ยวค่อยดู ตอนแรกผมกะว่าให้เปิดด้วยแบบการ color list
ช่วงเวลาสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเกรดสีนะครับผมซึ่งในรอบนี้เรามีจินที่เป็น colorist นะครับเราก็ต้องปรึกษาหารือกันถึงเรื่องโทนธีมของ color นะครับเพราะที่จะอยู่ในวิดีโอนี้นะผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือส่วนหนึ่งของความสวยงามของวิดีโอตัวนี้เลยนะ ปรับแสงลงนะครับเป็นเทคนิคของ colorist นะเพื่อถ้าจะหลับเนี่ยจะได้หลับได้ง่ายๆยังยังเดี๋ยวก่อน
ยัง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 
แหมนี่ก็เล่นตามไม่ขายไม่เขินเลย
ไวแล้ว
มันก็อารมณ์ทุ่งโปงทองนี่ใช่ไหมพี่แต่ผมว่าผมเอาสีสีเขียวเนี่ยสวย
อืมอืมอืม
เป็นการ orgasm ในแง่ของสี และ contrast พี่
ซื้อไหมซื้อไหมอ่ะแค่นี้
ซื้อไอ้เหี้ย ผมว่าการย้อมสีสิ่งที่ยากที่สุดอะไม่ใช่สี
อ่า อ่า
contrast
อ่า
แล้วนี่แล้วนี่คือ contrast ที่ผม
ที่คุณชอบ
ผมชอบที่ผมแบบผมใช้คำว่าถึงจุดสุดยอด
อ่า
เดี๋ยวกันนะผมว่าผมว่าจินน่าจะมี จินน่าจะมีอะไรเพี้ยนๆไปแล้วอ่ะบุ๊ก
เป็นหนึ่งในห้างานย้อมสีของตัวเองในชีวิตตัวเองที่ชอบที่สุด
อ่ะจินเมื่อกี้ที่พูดผม budget ที่บอกไว้เดี๋ยว ค่าใช้จ่ายนะ
ห้าหมื่นใช่ไหมพี่
กินข้าว ตามไปกินชาบูดีกว่าปะไปแล้วเก็บของ